สวัสดีค่ะ มาเจอกับนุ้ยนะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์นะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ นุ้ยนำรถที่แบบ segment size กลางๆเนาะแล้วก็แบบว่าลูกค้าที่ต้องการรถที่แบบว่าเอ้ยขนาดแบบกลางหน่อยเนาะไม่เล็กมากไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะสำหรับวันนี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือนุ้ยนี่เลยนะคะ เจ้า TOYOTA ALTIS นะคะนุ้ยบอกก่อนเลยนะว่ารถคันนี้ของเรานะคะไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนเนาะเราไม่นำรถแท็กซี่มาขายนะคะ เพราะว่ารถแท็กซี่มันไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ ได้ตามปกตินะคะ ดังนั้นลูกค้านะคะบอกเลยไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นรถแท็กซี่แต่อย่างใดเนาะต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหารถที่แบบเอ้ยขนาดนี้แต่ว่าผ่อนเบาๆนะคะ ได้ TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง 1.6 แต่ลูกค้าผ่อนเพียง 5,000 นะคะลูกค้าผ่อน 5,000 เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็เลยเอาเจ้าคันนี้มาให้ลูกค้าดูก่อนเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าสภาพนะคะเป็นยังไงบ้างกับคันนี้ TOYOTA ALTIS 1.6 E ปี 2014 ผ่อน 5,000 เท่านั้นนะมาดูเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนาะอาจจะเรียกว่าสีแบบเทานะคะ หรือว่าเทาเข้มเนาะหรือว่าเทานกพิราบแล้วแต่ลูกค้าเรียกเลยนะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเงินนะคะ สีโครเมียมเลยแหละกระจังหน้าโครเมียมเนาะแล้วก็ ไฟนะคะยังสดใสแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเหลืองไม่มีคราบแต่อย่างใดเนาะอ่ะมาสำหรับด้านข้างค่ะ ตัวนี้ยางนะคะ ยางเบิกใหม่ 4 เส้นให้ยางปี 2024 ยางปี 24 เลยค่ะ มั่นใจได้ว่าลูกค้าใช้อีกยาวๆเนาะอ่ะมาเปิดมาดูด้านในกันเลยค่ะสำหรับภายในตัวนี้จะเป็น two-tone นะคะ สี two-tone ก็คือด้านคอนโซลเนาะก็จะเป็นสีดำตัดครีมนั่นเองเนาะ วิทยุเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction เนาะเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วด้วยเนาะใช้งานสบายๆแบบว่าไม่ต้องดูแลรักษาเยอะนะคะ แล้วอย่างที่บอกเนาะลูกค้า TOYOTA ALTIS ก็คือเป็นรถตลาดอยู่แล้ว คือยังไงก็แล้วแต่ การ maintenance ง่ายดายนะสำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าดูนะนี่ เบาะก็คือยังกริบกริบอยู่เลยนะคะมาดูด้านท้ายน้องกันหน่อยจ้ะสำหรับคันนี้นะคะนี่ด้านท้ายไฟจะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะตัดโครเมียมเนาะแล้วก็เครื่องนะคะ 1.6 ตัว E นะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายนะคะ จากรีโมทได้เลยเนาะนี่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างเนาะเพราะว่า ตัว segment ของตัว TOYOTA ALTIS นะคะ อย่างที่บอกแหละ ลูกค้าจะเห็นว่าเอ้ยมันรถแท็กซี่หรือเปล่า แต่เรากล้าการันตีว่าของเราไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม กู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม คันนี้ผ่อน 5,000 ลูกค้าใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยเหลือคันเดียวและคันสุดท้ายค่ะ 096-189-8698 โทรหานุ้ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้ และที่สำคัญคันนี้นะคะ กู้ได้เต็ม กู้ได้เกิน กู้ได้ จัดล้นๆเลยนะคะสำหรับ 559,000 บาทวันนี้ อ่ะกู้ได้เกินคือเต็มๆเลยนะคะ บอกเลยว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างลูกค้าออกรถ 99 บาทได้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจสามารถติดต่อนุ้ยได้เบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถทำไฟแนนซ์กันได้ผ่านออนไลน์ง่ายดายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ลูกค้ามารับรถหรือไม่สะดวกมาเรายินดีบริการถึงหน้าบ้านคุณเลย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็มีบริการส่งฟรีทุกจังหวัดไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยกับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ผ่อน 5,000 เท่านั้นค่ะ สูงสุดถึง 72 งวดกันเลยสำหรับคันนี้ ไปก่อนใครอยากดูรุ่นไหนอีกนะคะ inbox เข้ามาแล้วก็แจ้งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนี้มารีวิวให้ดูค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
This is real, real, real.